Check your email now to confirm your free sounds download.
ปะอาตูกำลังจะไปตัดสินใจเลือกอนาคตชีวิตของตัวเองนะครับ
อนาคตที่โมไม่ได้ ไปนอนไปนอนไป ไปกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันว่าอาตูจะ
เอ
ตกลง
ย
เลือกคณะอะไรครับ และแล้วก็ได้ใบสมัครมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันดับ ที่มีปัญหาอยู่เนี่ยตกลงอาตูเลือกอะไร อันดับที่สี่คณะสังคมศาสตร์สังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อ้าว ไหนตกลงเอาเกษตรศาสตร์เหรอไม่เอามสวเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ฮะ ก็อยากเลือกอ่ะ ก็เขาบอกว่าถ้ารู้สึกว่าแบบ แบบในเสียอันดับอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรา เรารู้สึกไม่ดีถ้าถ้ามีอันไหนอันใดอันหนึ่งในสี่อันดับอะที่เรารู้สึกไม่ดีอะเราจะต้องแก้ให้ให้ให้เราแบบ รู้สึกว่าในสี่อันดับเรารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบรู้สึกแย่กับกับของมสวแต่แค่เราอยากเลือกอันนี้มากกว่าแล้วก็เลือกรู้ว่าเสี่ยงมันก็ต้องต้องลอง
อ่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ใช่
เรียบร้อยแล้วอาตูในส่วนอาตูก็ตัดสินใจเลือก อันดับสี่เป็นเกษตรศาสตร์
อ๋อ
ซึ่งมีคะแนนความเสี่ยงสูงกว่ามสว
เหรอ ใช่ไหมอันดับสี่ อืม โอเคให้ได้อันดับหนึ่งแล้วกัน ไหนก็ลุ้นกันมาเยอะแล้วเนาะลูกเนาะขอให้ประสบความสำเร็จนะคะให้ได้ดังหวัง แล้วก็ได้เข้าไปมหาลัยที่ฝัน ตูก็ทำมาดีเยอะแล้วล่ะก็เหลือแต่ความหวัง อ่าเด็กเก่งเด็กดีก็มาก็อยากให้ได้อย่างที่ เข้าไปสู่เข้าไป มีเป็น อนาคตที่ดีกับพื้นฐานที่ดี นะลูกนะ ขอให้ได้อันดับหนึ่งแล้วกัน
รู้สึกไงครับถ้าเกิดลูกสมมติสมมตินะครับไม่ติดขึ้นมาสี่อันดับ
ค่ะ ก็ไม่ติดก็ไม่มีเป็นไรเพราะว่ารู้ว่าตูตูตูเขาเป็นคนแบบไหนแต่แค่อยากให้เขาสมหวังในในในความมุ่งมั่นของเขา ตัวเพราะว่าตัวเขาก็ทุ่มเทเยอะทุ่มเทกับตรงจุดนี้เยอะ ก็อยากให้เป็นรางวัลให้กับตัวเขาเอง อ่าแต่ว่าถ้าไม่ติดนี่มาม่าก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสความเป็นตูก็ไม่ไม่ได้ลดลงความเป็นตูเขาก็เป็นตัวของเขาที่ดีอยู่แล้วก็น่าจะดีขึ้นเหมือนเดิม มาคิดอย่างนี้แต่ว่าแค่อยากให้เขาสมหวังบ้างในสิ่งที่เขามุ่งมั่น แล้วถ้าเขาคงทำดีถ้าเขาถ้าเขาได้เรียนในจุดที่เขาอยากเรียนอยากจะเข้าแล้วเขาคงทำดีในจุดนั้น มาคิดว่ามาคงไม่เสียใจแต่แค่แบบรู้สึกสงสารเขาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ก็พยายามกระตุ้นทุกอย่างซื้ออะไรมาบำรุงกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ก็อยากให้ผ่านพ้นแล้วก็ผลงานออกมาเป็นที่พอใจของเขา แต่มาก็เป็นกำลังใจกำลังใจให้เขาตลอดเวลาทุกเมื่อ ไม่ว่าตูจะเจอสิ่งดีที่สุดหรือแย่ที่สุดเขาก็จะรู้ว่ามาม่าอยู่ข้างเขาตลอด
อืม
ก็แค่แค่อยากให้เขาสมหวังจุดนี้แล้วก็เพื่อจะได้เดินไปข้างหน้า เพื่อจะได้เป็นแบบอย่างให้น้องๆหลังๆที่ว่าเออเขาดูพี่ตูอยู่นะอะไรเงี้ย เขาก็จะได้รู้ว่าเออสิ่งที่ ก็คงจะก็ก็คงจะยืม จ่าเพียรมาหน่อยนึงแล้วกันว่าทำดีน่าจะได้ดี <laughs> นะจ่าเพียรก็ว่างั้นนะตอนที่ตอนนี้ก็ยังไม่เสียชีวิต
งั้นเราตัวเราเสียชีวิตด้วยก่อน
<laughs> ก็ ไม่ต้องคือคือมันคำพูดนี้มัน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 ก็ใช้ได้กับทุกครอบครัวทุกทุกชนชั้น ทุกระดับทุกความรู้สึกว่าเราทำดีมาเราน่าจะได้ดีบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่านั่นมันก็ขึ้นอยู่กับวาสนาเราบ้าง <laughs> อะไรบ้างเราก็ไม่รู้เนาะแต่รุ่นตูนี่รู้สึกสงสารก็ข้อสอบที่ออกมาตูก็ น้ำตาไหลแล้วตั้งแต่ออกจากห้องสอบเขาบอกเขาเต็มที่แต่เขาได้เก็บคะแนนมาไม่ได้แล้วก็โดน อะไรเขาเรียกรุ่นดาวเคราะห์เนาะ ข้อสอบรู้สึกจะโหดเกิน อ่ามาก็เลยว่าเอ้ยทำไมมัน มันไม่ได้ออกตามที่เด็กอ่านอะแต่เขาก็บอกว่าเขาก็มีสอนสอนอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ถ้าสอนอย่างนี้เดี๋ยวให้โมโนไปเรียนบ้างดีกว่าตอนสองขวบครึ่งนะ โมโนน่าจะทำได้แล้วเนี่ยอะไรผ้าปูวันเกิดแม่ใช้ผ้าปูสีอะไรอะไรเงี้ย <laughs> โอ้รุ่นดาวเคราะห์จริงๆ
<laughs> บ้านเรายังไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่ว่าวันเกิดใครก็ไม่เปลี่ยน
อืม
<laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันก็เป็นบททดสอบเราเหมือนกัน ว่าเออแต่ถ้าเราทำได้มันจะเป็นผลดีหลายๆคนที่จ้องมองเราอยู่
อืม
ไม่ว่ารุ่นหลังไม่ว่าน้องๆรอบข้างเราเองและตัวเราด้วยการที่เราจะมายืนจุดนี้มันก็ไม่ไม่ไม่ง่ายแต่เราก็รู้ว่าเราสู้ได้แล้วอยากให้ได้ดังที่เราสู้ อือฮึ
ยังไงก็ไปรอลุ้นด้วยกันที่ไปรีคอมเนาะครับ
ใช
ใช่
่
อ่า
ก็อยากจะให้พี่ๆเป็นกำลังใจด้วยนะคะอาจารย์ที่เอ่ออาจารย์ที่โรงเรียนคนรอบข้าง
โอเค ได้ครับ
อืม
ทุกคนเพื่อนๆพี่ๆที่ร่วมค่ายของอาตูก็อยากให้แบบ เป็นกำลังใจแต่ทุกคนมาม่ารู้แล้วว่าเป็นกำลังใจตูมาตลอดไม่ว่าการโทรศัพท์การพูดคุยทางเน็ตทางอะไรมาก็รู้ว่าทุกคนไม่ทิ้งตู
อืม บอกว่าสายปัญญานี่ service ดีมากแบบไม่ได้ไปที่โรงเรียนอาจารย์โทรมาถามเลยว่าเลือกสี่อันดับยังไงบ้าง
อ่า ก็ปลื้มแทนอาจารย์บอกอุ้ยอาจารย์ห่วงอาจารย์ห่วงตูหรือห่วงชื่อเสียงของโรงเรียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างเออแต่ก็ก็เข้าใจแล้วว่าเขาคือมากกว่าคำว่าลูกศิษย์อ่ะเขาน่าจะมีความผูกพันน่าจะอยากให้เด็กคนนึงที่มีความมุ่งมั่นอ่ะแล้วก็อยากให้เด็กคนนี้ได้ได้เป็นแนวทางและได้เป็นตัวอย่างของคนหลังๆรุ่นน้องต่อไปเงี้ยมาก็คิดว่าเขาคงคิดแบบนี้เช่นกับที่มาคิดกับป๊าป๊าคิด
<laughs> แบบ อาจารย์โทรมาด้วย เขาต้องห่วงทั้งสองอย่าง
เพราะว่าก็อยากให้เขาสมหวังจริงๆ แล้วอยากให้แบบคนข้างๆเขาด้วยรอบข้าง ลุงป้าน้าอาตากับยายต่างจังหวัดโทรบ่อยมากอยากแก้บนนะเนี่ยอยากแก้บน
อยาก
<laughs> ก็โอเคค่ะก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ อ่ามีความฝันมีความคิดที่ดีแล้วก็นะ ไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนถ้าเราประสบความสำเร็จมันก็ต้องสำเร็จ
อืม
จริงๆค่ะ
อืม ตูนี่ถอดแบบม้ามาเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
อ่า <laughs>
น่าจะมากกว่ามามาถอดแบบตูมากกว่ามาคิดว่า
เอ้า <laughs> ได้ยังไง
<laughs> ไม่แต่ก็คือแบบหลายๆอย่างอ่ะเขาในตัวเขาอ่ะฉุดคิดให้มาม่าฉุดคิดหลายอย่างอ่ะบางบางอย่างมาก็คงคิดไม่ถึงนะเนาะ บางบางอย่างไม่ใช่ว่าเราเกิดเจอแล้วเราจะต้องถูกทุกเรื่องแต่บางบางทีตูเขามีเหตุผลมากกว่า
เอา อืม
แล้วแล้วตูเขาบอกว่าคนเราคุยกันด้วยเหตุผลมันจะมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะไปกันได้กว่า
อืม
ตูเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้มาใส่อารมณ์แต่มาเป็นคนที่ชอบมีอารมณ์เยอะ
อืมอาร์ตตัวแม่
ใช้อารมณ์อาอาตัวแม่จริงๆแต่ ด้วยภาวะหลายอย่างนั่นแหละเขาก็เข้าใจตัวมาแต่ถ้ามาเย็นลงเขาจะคุยด้วยเหตุผลตลอดเขาจะบอกว่า
อ่า
แล้วมาก็รับฟังเหตุผลเขานะเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในเหตุผลจริงๆ
อ่ามามามาอวยพรเพื่อนๆคนอื่นๆ
โอเคเลยทุกๆแก๊งนะคะทุกๆคนเลยมาก็รู้สึกเห็นใจตั้งแต่ข้อสอบออกมามาก็เลยเออน่าสู้ลูกไม่เป็นไรมันเป็นตัววัดเราเหมือนกันจากข้อสอบพิสดารพลิกแพลงยังไง
ที่แอดมิชชั่น
เรามีความมุ่งมั่นสักอย่างเราตั้งใจสักอย่าง มาคิดว่าทุกคนก็ไม่ได้เกินความรู้สึกตูมามามั่นใจอย่างนั้นแต่มาก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยเพราะว่าถือว่าเพื่อนตูรอบข้างหรือว่าใครก็คือก็เหมือนเป็นลูกของมาม่าทุกคน เป็นเพื่อนตูก็เป็นลูกของมาม่าทุกคนมาม่าถึงบอกว่า ไม่ว่าเราอยู่ไหนขอให้สู้ขอให้ นะพึ่งเก้าวัดเลยไหม นะเก้าวัดเก้าวัดตอนนี้กำลังเข้าลง <laughs> อ๋อเหรอ
ไม่ใช่นั่นมันหนัง
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน